ถ้าผมถามคุณว่า คนที่ฉลาดระดับเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ คนที่ชื่อถูกสอนในห้องเรียน ชื่อถูกจารึกในพิพิธภัณฑ์ ชื่อถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะ คุณคิดว่าคนแบบนั้นเคยทำเรื่องพลาดแบบน่าอายไหมครับ พลาดชนิดที่ถ้าเป็นเราทำอาจไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง พลาดชนิดที่คนทั้งโลกมองย้อนกลับมา แล้วพูดพร้อมกันว่า เฮ้ยทำไปได้ยังไงวะ วันนี้ช่องผู้เฝ้าตำนานจะพาคุณไปนั่งฟังเรื่องเล่าเบาๆ เหมือนนั่งคุยกับเพื่อนตอนดึก แต่เป็นเรื่องของนักประดิษฐ์ชื่อดังระดับโลกกับความผิดพลาดฮาๆที่เกือบทำโลกพัง หรืออย่างน้อยก็ทำตัวเองพัง และขอย้ำก่อนเลยนะครับ ทุกเรื่องที่กำลังจะเล่าเป็นเหตุการณ์จริง มีบันทึก มีหลักฐาน ไม่ใช่นิทาน ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่บางตอนมันฮาจนเหมือนมีคนแต่ง เรามักจะจำอัจฉริยะในภาพของคนถือหลอดไฟ คนเขียนสูตร คนยืนหน้ากระดาน แต่เราไม่ค่อยนึกถึงช่วงเวลาที่พวกเขาคิดพลาด ทดลองผิด หรือมั่นใจเกินไปจนล้มหน้าคว่ำ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ความผิดพลาดเหล่านี้ บางครั้งไม่ใช่แค่เรื่องตลก แต่มันเปลี่ยนทิศทางประวัติศาสตร์ เปลี่ยนเทคโนโลยี หรือเปลี่ยนชีวิตของนักประดิษฐ์คนนั้นไปตลอดกาล คืนนี้ผมอยากให้คุณลองฟังโดยไม่ต้องรีบ ไม่ต้องจด แค่ฟังไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่า อัจฉริยะก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา แค่บางคนล้มดังกว่าเท่านั้นเอง เริ่มจากคนแรก ชื่อของเขาคุณรู้จักแน่นอน ถ้าคุณเคยเปิดไฟ เคยเสียบปลั๊ก หรือเคยโดนหลอดไฟร้อนๆลวกมือ ชายคนนี้ชื่อว่าโทมัส อัลวา เอดิสัน เอดิสันถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มีสิทธิบัตรมากกว่า 1,000 รายการ เป็นคนที่ทำให้ไฟฟ้าใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าคุณย้อนกลับไปดูชีวิตเขาแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์ คุณจะพบว่าเอดิสันคือคนที่พลาดแล้ว พลาดอีก และบางครั้งพลาดแบบชวนหัวเราะจริง ๆ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ก่อนที่หลอดไฟของเอดิสันจะประสบความสำเร็จ เขาทดลองวัสดุไส้หลอดไปแล้วกว่า 6,000 แบบ ใช่ครับ 6,000 ไม่ใช่ 60 ไม่ใช่ 600 ตั้งแต่เส้นผมมนุษย์ เส้นด้าย ไม้บัก ไปจนถึงวัสดุที่วันนี้ฟังแล้วอยากถามว่า พี่คิดอะไรอยู่ มีบันทึกว่าหนึ่งในวัสดุที่เอดิสันลองใช้คือ ขนจากเคราของผู้ช่วยเขาเอง ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเป็นผู้ช่วย วันหนึ่งหัวหน้าหันมาบอกว่า ขอเคราหน่อยๆ จะเอาไปใส่หลอดไฟ ถ้าเป็นเราคงคิดว่า หรือเขาเริ่มบ้าแล้ววะ และแน่นอน เครานั้นไม่พร้อมกับความหวัง นักข่าวยุคนั้นเคยถามเอดิสันว่า คุณไม่ท้อเหรอที่ล้มเหลวมาตั้งหลายพันครั้ง เอดิสันตอบด้วยประโยคที่ถูกอ้างถึงมาจนวันนี้ว่า ผมไม่ได้ล้มเหลว ผมแค่ค้นพบวิธีที่มันใช้ไม่ได้ อีก 6,000 วิธี ฟังดูเท่มากนะครับ แต่ความจริงที่ไม่ค่อยมีใครเล่าคือ ในช่วงนั้น เงินเริ่มหมด นักลงทุนเริ่มหนี ผู้ช่วยเริ่มไม่มั่นใจ และชื่อเสียงของเอดิสันเริ่มกลายเป็นคำว่า คนชอบเผาเงิน และนี่ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ เพราะความผิดพลาดที่ฮาที่สุดของเอดิสันไม่ใช่หลอดไฟ แต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เขามั่นใจมาก มั่นใจจนประกาศกับสื่อว่า นี่คืออนาคตของมนุษยชาติ สิ่งนั้นมีชื่อว่า Talking Doll ปีคศ 1890 เอดิสันพยายามนำเทคโนโลยีการบันทึกเสียงใส่ลงในตุ๊กตาเด็ก แนวคิดคือเด็กๆจะได้มีตุ๊กตาที่พูดได้ เล่านิทานได้ ร้องเพลงได้ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือเทคโนโลยีตอนนั้นยังบันทึกเสียงได้แย่มาก เสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงใสๆของเด็กผู้หญิง แต่เป็นเสียงแหบ แตกพร่า เหมือนผู้ใหญ่กระซิบในห้องมืด มีรายงานว่าเด็กหลายคนร้องไห้ บางคนขว้างตุ๊กตาทิ้ง บางบ้านถึงขั้นเอาไปเผา สื่อยุคนั้นพาดหัวว่า ตุ๊กตาของเอดิสันไม่เหมาะกับเด็ก แต่เหมาะกับการหลอกผี โครงการนี้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง และเอดิสันขาดทุนหนักมาก แต่รู้ไหมครับว่าอะไรน่าสนใจที่สุด เอดิสันไม่เคยยอมรับต่อสาธารณะว่า Talking Doll คือความผิดพลาด เขาเงียบ เลิกผลิต แล้วเดินหน้าทำอย่างอื่นต่อไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือรูปแบบของอัจฉริยะหลายคน ไม่ใช่ไม่พลาด แต่เลือกไม่จมกับความพลาด จากเอดิสันเราขยับมาที่นักประดิษฐ์อีกคน ที่ชื่อของเขาถูกเอาไปตั้งเป็นหน่วยวัด และเป็นชื่อที่นักเรียนสายวิทย์ทั้งรักทั้งเกลียด ชายคนนั้นคือนิโคลาเทสลา ถ้าเอดิสันคือคนทำงานเป็นระบบ เทสลาคืออัจฉริยะสายเฟ้อฝัน คิดไกล คิดใหญ่ และบางครั้งคิดเกินจริง เทสลาเชื่อว่าไฟฟ้าสามารถส่งผ่านอากาศได้ โดยไม่ต้องใช้สาย และไม่ใช่ส่งใกล้ๆ แต่ส่งได้ทั่วโลก แนวคิดนี้นำไปสู่โครงการที่ชื่อว่า Wardenclyffe Tower ต้นศตวรรษที่ 20 เทสลาสร้างหอคอยขนาดใหญ่ สูงกว่า 50 เมตร บนลองไอแลนด์ โดยได้รับเงินทุนจาก JP Morgan มหาเศรษฐีตัวจริงในยุคนั้น ตอนแรก มอร์แกนเข้าใจว่าโครงการนี้จะใช้ส่งสัญญาณวิทยุ ซึ่งดูคุ้มค่า แต่เมื่อเทสลาเผลอพูดว่าเป้าหมายจริงคือ ส่งไฟฟ้าฟรีให้ทั้งโลก มอร์แกนถามกลับสั้นๆว่า แล้วผมจะเก็บเงินใคร จากวันนั้นเงินทุนถูกตัด โครงการหยุดชะงัก และหอคอยที่ควรเปลี่ยนโลกกลายเป็นโครงเหล็กที่ไม่มีใครใช้ สุดท้าย Wardenclyffe Tower ถูกทุบทิ้งในปี 1917 เพื่อขายเศษโลหะใช้หนี้ ความผิดพลาดของเทสลาไม่ใช่ความโง่ แต่คือการเชื่อในอุดมคติมากเกินไป โดยลืมความจริงของโลกธุรกิจ และนี่คือธีมที่เราจะเจอซ้ำๆกันอีก ในเรื่องของนักประดิษฐ์ระดับโลก อัจฉริยะมักคิดไกล แต่โลกไม่พร้อมจะไปกับเขาเสมอ ในข้อความต่อไป เราจะพาไปเจอนักประดิษฐ์ที่พลาดเพราะมันหน้า พลาดเพราะคิดว่าตัวเองไม่มีวันผิด และบางคนพลาดจนเกือบทำให้คนทั้งโลกต้องใช้ของที่แย่ไปอีกหลายสิบปี นั่งฟังสบายๆนะครับ คืนนี้ยังอีกยาว และตำนานความพลาดเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
ถ้ามีบทเรียนหนึ่งที่นักประดิษฐ์ระดับโลกมักเรียนรู้ช้ากว่าคนอื่น บทเรียนนั้นคือ อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดในห้อง และคนที่เป็นตัวอย่างชัดมากของความคิดแบบนี้ คือชายที่โลกเทคโนโลยีทั้งยกย่องและส่ายหัวให้พร้อมๆกัน เขาคือสตีฟ จ็อบส์ ชื่อของเขาผูกกับคำว่า Apple iPhone และเปลี่ยนโลก แต่ก่อนที่ Apple จะยิ่งใหญ่แบบทุกวันนี้ มันเคยเกือบพังเพราะความมั่นใจและความดื้อของจ็อบส์เอง ย้อนกลับไปปีคศ 1984 Apple เปิดตัว Macintosh รุ่นแรก โฆษณาเปิดตัวระดับตำนาน คนดูทั้งโลกตื่นเต้น แต่เบื้องหลัง Mac รุ่นแรกมีปัญหาหนักมาก จ็อบส์ยืนกรานว่า Mac ต้องไม่มีพัดลม เพราะเขาไม่ชอบเสียงดัง วิศวกรเตือนว่าเครื่องจะร้อนเกินไป จ็อบส์ตอบสั้นๆว่า งั้นก็ออกแบบให้มันไม่ร้อนสิ ผลคือ Mac รุ่นแรก ร้อน ช้า พังง่าย และซ่อมยาก ยอดขายไม่เป็นไปตามคาด และความตึงเครียดในบริษัทพุ่งสูง แต่ความพลาดที่ฮาแบบเจ็บๆ คือโปรเจกต์ถัดไปที่ชื่อว่า Lisa Apple Lisa เป็นคอมพิวเตอร์ที่แพงมาก เปิดตัวปี 1983 ราคาเกือบ 10,000 ดอลลาร์ ซึ่งในยุคนั้นซื้อรถใหม่ได้คันหนึ่ง Lisa ล้ำหน้า มี GUI มีเมาส์ แต่ช้าและแพงเกินไป ยอดขายล้มเหลวจนมีข่าวลือว่า Apple ต้องเอา Lisa ไปฝังกลบในหลุมขยะ เพราะขายไม่ออก และในที่สุดปี 1985 สตีฟ จ็อบส์ถูกบอร์ดบริษัทเชิญออก นี่อาจเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในชีวิตเขา เพราะมันทำให้จ็อบส์ต้องออกไปเรียนรู้โลกจริง ต้องล้ม ต้องฟัง และต้องเปลี่ยนตัวเอง จากจ็อบส์เราขยับมาที่ความพลาดแบบรีบเกินไปจนโลกยังไม่พร้อม ชายคนนี้ชื่อว่าดักลาส เอนเกิลบาร์ดถ้าคุณเคยใช้เมาส์คอมพิวเตอร์ คุณกำลังใช้สิ่งประดิษฐ์ของเขา ปีคศ 1968 เอนเกิลบาร์ดจัดการสาธิตที่วันนี้ถูกเรียกว่า the mother of all demos เขาโชว์เมาส์ หน้าต่าง ไฮเปอร์ลิงก์ การทำงานร่วมกันผ่านเครือข่าย คนดูอึ้ง แต่โลกยังไม่เข้าใจ เทคโนโลยีอื่นยังไม่พร้อม คอมพิวเตอร์ยังแพง อินเทอร์เน็ตยังไม่มี สิ่งที่เขาคิดล้ำหน้าเกินจนมีใครรู้จะเอาไปใช้ยังไง ผลงานของเองเกิลบาร์ตถูกคนอื่นนำไปพัฒนาต่อ และกลายเป็นความสำเร็จในมือของบริษัทอื่น เขาไม่ได้รวย ไม่ได้ดังในช่วงชีวิตทำงาน และต้องรออีกหลายสิบปีกว่าจะได้รับการยกย่อง นี่คือความพลาดแบบคิดถูกทุกอย่าง ยกเว้นจังหวะเวลา จากความเร็วเรามาที่ความพลาดแบบเวอร์ชั่นแรกห้ามใช้ ชายคนนี้ชื่อว่าทิมเบอร์เนอร์สลี ผู้ให้กำเนิด World Wide Web ปีคศ 1991 เขาเปิดเว็บไซต์แรกเพื่อแบ่งปันข้อมูลนักวิจัย เว็บเวอร์ชั่นแรก ช้า หน้าตาแย่ ใช้ยาก และต้องมีความรู้เทคนิคสูง หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่อนาคต แต่เบอร์เนอร์สลีไม่หยุดพัฒนา และสิ่งที่น่าสนใจคือ เขาไม่พยายามปกป้องไอเดีย เขาเปิดให้ใช้ฟรี เว็บจึงเติบโตจากของเล่นนักวิทย์ กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของโลก บทเรียนจากตรงนี้คือเวอร์ชั่นแรกแทบไม่เคยดี และนักประดิษฐ์ที่อยู่รอด คือคนที่ยอมรับว่าของตัวเองยังห่วยได้อีก ในข้อความถัดไปเราจะไปเจอนักประดิษฐ์ที่พลาดเพราะกลัวเปลี่ยน นักประดิษฐ์ที่พลาดเพราะไม่กล้าฆ่างานตัวเอง และความผิดพลาดที่ทำให้บริษัทระดับยักษ์ใหญ่หายไปจากแผนที่โลก ยังไม่ต้องรีบนะครับ คืนนี้เรายังมีตำนานให้เฝ้าอีกเยอะ มีความพลาดอยู่แบบหนึ่งที่อันตรายกว่าการคิดผิด อันตรายกว่าการลองแล้วล้ม และอันตรายกว่าไม่มีเงิน ความพลาดนั้นคือ การกลัวเปลี่ยนทั้งที่โลกเปลี่ยนไปแล้ว นักประดิษฐ์บางคนไม่ได้ล้มเพราะไม่เก่ง แต่ล้มเพราะยึดติดกับความสำเร็จเดิม จนไม่ยอมฆ่างานตัวเอง คนแรกในกลุ่มนี้ชื่อของเขาแทบจะเป็นคำพ้องกับคำว่าฟิล์มถ่ายรูป เขาคือจอร์จ อีสแมน และบริษัทที่เขาสร้างขึ้นคือโคดัก เรื่องนี้ฟังแล้วทั้งฮาทั้งเจ็บ ปีคศ 1975 วิศวกรของโคดักชื่อสตีฟ แซซอน ประดิษฐ์กล้องดิจิทัลต้นแบบสำเร็จ ใช่ครับ กล้องดิจิทัลเกิดขึ้นในโคดัก ไม่ใช่โซนี่ ไม่ใช่แคนนอน กล้องต้นแบบนี้หนักเกือบ 4 กิโลกรัม ความละเอียด 0.01 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพขาวดำ ใช้เวลาบันทึกภาพ 1 ภาพประมาณ 23 วินาที ฟังดูตลกมาก แต่ในปี 1975 นี่คือของล้ำสุดๆ แซซอนนำเสนอผลงานให้ผู้บริหารโคดักดู คำถามแรกที่เขาได้รับคือ แล้วฟิล์มจะขายยังไง ผู้บริหารโคดักกลัวว่ากล้องดิจิทัลจะฆ่าธุรกิจฟิล์ม ซึ่งเป็นรายได้หลัก แทนที่จะพัฒนา พวกเขาเลือกเก็บเทคโนโลยีนี้ไว้ ไม่ผลักดัน ไม่ทำตลาด ผลคือบริษัทอื่นนำกล้องดิจิทัลไปพัฒนาจนโลกเปลี่ยน โคดักจากยักษ์ใหญ่กลายเป็นบริษัทล้มละลายในปี 2012 ความพลาดของโคดักไม่ใช่ไม่รู้อนาคต แต่รู้แล้วไม่กล้าเดินไปหา จากโคดักเรามาที่ความพลาดคล้ายกัน แต่เจ็บกว่า เพราะเป็นบริษัทเทคโนโลยีแท้ๆ ชื่อของบริษัทนั้นคือโนเกีย ย้อนกลับไปช่วงต้นปี 2000 โนเกียคือราชาโทรศัพท์มือถือ ส่วนแบ่งตลาดเกิน 40%แต่วัฒนธรรมองค์กรยึดติดกับปุ่ม ยึดติดกับซอฟต์แวร์เดิม และกลัวการเปลี่ยนแปลง มีรายงานภายในว่าวิศวกรหลายคนเห็นสัญญาณของสมาร์ทโฟนตั้งแต่เนิ่นๆ แต่ไม่กล้าพูด เพราะกลัวผู้บริหาร เมื่อ iPhone เปิดตัวปี 2007 โนเกียมองว่าแบตไม่อึด ไม่มีปุ่ม ไม่เหมาะกับตลาด ประโยคนี้วันนี้ฟังแล้วเหมือนมุกตลกร้าย ไม่กี่ปีต่อมาโนเกียสูญเสียทุกอย่าง ทั้งตลาด ทั้งอิทธิพล ทั้งตัวตน นี่คือความพลาดแบบเห็นคลื่นมา แต่ไม่ยอมโต้คลื่น จากการไม่ยอมเปลี่ยน เรามาที่ความพลาดแบบไม่กล้าฆ่างานตัวเอง ชายคนนี้ชื่อว่าเคนโอเซน ผู้ก่อตั้ง Digital Equipment Corporation หรือ DEC ในยุค 1960-1970 DEC คือยักษ์ใหญ่คอมพิวเตอร์ มินิคอมพิวเตอร์ของพวกเขาครองตลาดมหาศาล แต่โอเซนไม่เชื่อในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล เขาเคยพูดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่คนธรรมดาต้องมีคอมพิวเตอร์ที่บ้าน ในขณะที่ Apple IBM และ Microsoft เดินหน้าพัฒนา PC DEC ยังคงยึดกับตลาดเดิม ผลลัพธ์คือ DEC ค่อยๆ หายไป และถูกซื้อกิจการในที่สุด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคนเหล่านี้ไม่ฉลาด แต่เพราะพวกเขารักความสำเร็จเดิมมากกว่าความจริงใหม่ ในข้อความถัดไปเราจะไปเจอความพลาดที่ฟังแล้วทั้งขำ ทั้งอึ้ง ทั้งไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นกับคนระดับนี้จริง ๆ มีตั้งแต่นักประดิษฐ์ที่ทดสอบของตัวเองจนเกือบตาย จนถึงคนที่พลาดเพราะเชื่อโฆษณาของตัวเอง เรื่องยังไม่จบครับ และความผิดพลาดยังมีอีกหลายบทให้เฝ้าดู
ถ้าความพลาดจากก่อนหน้านี้ คือความพลาดเชิงกลยุทธ์ เชิงธุรกิจ เชิงการตัดสินใจระดับองค์กร ความพลาดในช่วงนี้จะเป็นความพลาดแบบ ฟังแล้วต้องหยุดแล้วถามตัวเองว่า เขากล้าทำไปได้ยังไงวะ และบางเรื่องฮาไม่ใช่เพราะมันตลก แต่เพราะมันเกิดกับคนที่ควรจะรู้ดีที่สุดในโลก เริ่มจากชายคนหนึ่ง ที่ชื่อของเขาถูกใช้ตั้งเป็นหน่วยวัดพลังงาน และเป็นพื้นฐานของโลกยุคอุตสาหกรรม เขาคือเจมส์ วอตต์ใช่ครับ คนที่ทำให้เครื่องจักรไอน้ำใช้งานได้จริง และเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่วอตต์มีความกลัวหนึ่งที่ตามหลอกหลอนเขาตลอดชีวิต เขากลัวว่าเครื่องจักรไอน้ำจะระเบิด ซึ่งในยุคนั้นไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผล เพราะหม้อไอน้ำหลายตัวระเบิดจริงฆ่าคนจริง ปัญหาคือวอตกลัวมากเกินไป
เขาไม่เชื่อในมาตรวัดแรงดัน ไม่เชื่อในอุปกรณ์ความปลอดภัย และมักจะออกแบบให้เครื่องทำงานต่ำกว่าศักยภาพจริง ผลคือ เครื่องจักรของเขาปลอดภัย แต่ช้าและด้อยประสิทธิภาพกว่าคู่แข่งบางราย วัตต์ถึงขั้นต่อต้านการใช้แรงดันสูง ทั้งที่มันคืออนาคตของเครื่องจักรไอน้ำ ในขณะที่นักประดิษฐ์รุ่นหลัง กล้าเสี่ยง กล้าทดลอง และพัฒนาเครื่องจักรที่แรงกว่า วอตกลับเลือกหยุด เขาไม่ล้มเหลว แต่เขาพลาดโอกาสเป็นผู้นำในยุคถัดไป นี่คือความพลาดแบบ รอดแต่ไม่โต จากความกลัว เรามาที่ความพลาดแบบ มั่นใจในของตัวเองจนไม่ยอมทดสอบให้รอบคอบ ชายคนนี้ชื่อว่า โทมัส มิดลีย์ จูเนียร์ ชื่ออาจไม่คุ้น แต่ถ้าบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่สร้างผลกระทบเชิงลบมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ คุณจะเริ่มสนใจทันที มิดลีย์เป็นนักเคมีที่เกี่ยวข้องกับสองสิ่งใหญ่คือ น้ำมันผสมสารตะกั่ว และสารทำความเย็น CFC เริ่มจากตะกั่วในน้ำมัน ช่วงทศวรรษ 1920 เครื่องยนต์มีปัญหาเคก มิดลีย์เสนอให้เติมสารตะกั่วลงไป มันได้ผล เครื่องเงียบ แรงขึ้น เพื่อพิสูจน์ความปลอดภัย มิดลีย์เอาสารตะกั่วมาราดมือ และสูดดมไอระเหยต่อหน้านักข่าว เขาประกาศว่าปลอดภัย ไม่กี่ปีต่อมา คนงานในโรงงานป่วยทางสมอง บางคนเสียชีวิต ตัวมิดลีย์เองก็มีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง โลกต้องใช้เวลาหลายสิบปี กว่าจะยกเลิกน้ำมันผสมตะกั่ว และแก้ผลกระทบที่สะสมมาทั้งศตวรรษ และนี่ไม่ใช่ความพลาดเดียวของเขา มิดลีย์ยังมีส่วนในการพัฒนา CFC สารทำความเย็นที่ไม่ติดไฟ ไม่มีกลิ่น ดูปลอดภัย แต่ในเวลาต่อมา เราพบว่ามันทำลายชั้นโอโซน พูดง่ายๆ คือ คนคนเดียวพลาดสองครั้ง และโลกต้องตามแก้นานหลายสิบปี นี่คือความพลาดแบบ ตั้งใจดี แต่ไม่คิดผลระยะยาว จากผลกระทบระดับโลก เรามาที่ความพลาดแบบฮาแบบชีวิตจริง นักประดิษฐ์บางคนทดลองของตัวเองจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ตัวอย่างหนึ่งคือฮอเรส ลอสัน ฮันลีย์ผู้ออกแบบเรือดำน้ำในศตวรรษที่ 19 เรือดำน้ำฮันลีย์จม จมซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างการทดลอง ฮันลี่เองเสียชีวิตระหว่างการทดลองกับเรือที่เขาออกแบบ นี่คือความพลาดที่ไม่ตลกเลย แต่สะท้อนว่าความก้าวหน้ามักแลกมาด้วยชีวิตจริง ในข้อความถัดไป เราจะไปเจอความพลาดในยุคใกล้ตัวเรามากขึ้น ยุคอินเทอร์เน็ต ยุคสตาร์ทอัพ ยุคที่คำว่า ล้มให้เร็ว กลายเป็นแฟชั่น และบางความพลาดก็ฮาจนคุณอาจเคยเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว พักหายใจนิดนึงนะครับ แล้วเราจะไปต่อกับตำนานความพลาดในยุคดิจิตอล
หลังจากฟังความพลาดที่ทั้งเจ็บ ทั้งหนัก ทั้งมีคนต้องรับผลกระทบจริง ตอนนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งบ้าง ด้านที่ความพลาดไม่ได้จบลงด้วยความพัง แต่กลับกลายเป็นของดีระดับโลก ความพลาดแบบนี้ฟังแล้วอาจยิ้ม เพราะมันบอกเราว่าบางครั้ง การทำผิดก็ไม่ได้แปลว่าจบ เริ่มจากนักประดิษฐ์ที่คุณอาจไม่รู้จักชื่อ แต่คุณเคยใช้ผลงานของเขาแทบทุกวัน เขาคือสเปนเซอร์ ซิลเวอร์ นักเคมีของบริษัท 3M ปีคศ 1968 ซิลเวอร์พยายามพัฒนากาวที่ติดแน่นเป็นพิเศษ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือ กาวที่ติดบ้าง หลุดบ้าง แปะได้แต่ดึงออกง่าย ถ้าเป็นบริษัททั่วไป นี่คือของเสียต้องทิ้ง แต่ซิลเวอร์ไม่ทิ้ง เขาเก็บมันไว้ แล้วเล่าให้เพื่อนร่วมงานฟังอยู่หลายปี โดยยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไร จนวันหนึ่งเพื่อนของเขาชื่ออาร์ตฟราย ฟรายเป็นนักร้องประสานเสียงในโบสถ์เขามีปัญหาว่าที่คั่นหนังสือหลุดตลอด เขานึกถึงกาวของซิลเวอร์แล้วลองเอามาทาบนกระดาษโน้ต และนั่นคือจุดกำเนิดของ Post-it Note ความพลาดของซิลเวอร์กลายเป็นของใช้ที่ออฟฟิศทั่วโลกขาดไม่ได้ บทเรียนคือ ความล้มเหลวบางอย่างยังไม่ถึงเวลาของมัน แค่อย่าเพิ่งรีบทิ้ง จากกระดาษโน้ต เรามาที่ความพลาดแบบเผลอค้นพบ ชายคนนี้ชื่อว่าเพอร์ซี่ สเปนเซอร์ วิศวกรของเรทิออน ปีคศ 1945 เขากำลังทดลองหลอดไมโครเวฟเรดาร์อยู่ๆช็อกโกแลตในกระเป๋าก็ละลาย แทนที่จะตกใจ เขาสงสัย สเปนเซอร์ทดลองต่อด้วยข้าวโพด ไข่ และอาหารอื่นๆ ผลคือกำเนิดเตาไมโครเวฟ ของใช้ที่วันนี้เรากดปุ่มแล้วอุ่นข้าวในไม่กี่นาที จากช็อกโกแลตละลายไปถึงครัวทั้งโลก นี่คือความพลาดที่คนส่วนใหญ่เดินผ่าน แต่เขาหยุดดู จากของใช้ในบ้าน เรามาที่ความพลาดแบบคิดว่าจะล้ม แต่ดันเปลี่ยนโลก ชายคนนี้คืออเล็กซานเดอร์ เฟลมิง ปีคศ 1928 เขาทำจานเพาะเชื้อปนเปื้อนเชื้อรา ในห้องแลบมันคือความผิดพลาดชัดๆ แต่เฟลมิงสังเกตว่ารอบเชื้อราแบคทีเรียตาย และนั่นคือการค้นพบเพนิซิลลิน ยาปฏิชีวนะตัวแรกที่ช่วยชีวิตคนนับไม่ถ้วน ถ้าเขาทิ้งจานนั้นไป โลกอาจเปลี่ยนช้าลงไปอีกหลายสิบปี
ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากการไม่เมินเฉยต่อความพลาด และนี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่พลาดแล้วจบ กับคนที่พลาดแล้วไปต่อ ในข้อความสุดท้ายเราจะรวบรวมทุกเรื่อง ทุกบทเรียน ทุกเสียงหัวเราะเบาๆ แล้วสรุปว่า ความพลาดของอัจฉริยะสอนอะไรเราได้บ้าง และที่สำคัญมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเราที่ไม่ใช่นักประดิษฐ์ระดับโลกเลยสักนิด ถ้าเรานั่งย้อนฟังทุกเรื่องที่เล่ามาทั้งหมด ตั้งแต่เอดิสัน เทสลา เบล ฟอร์ด จ็อบส์ ไปจนถึงนักประดิษฐ์ในยุคดิจิทัล จะเห็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันชัดมากคือ ไม่มีใครในนี้ที่ไม่เคยพลาด และไม่ใช่พลาดเล็กๆนะครับ แต่พลาดระดับเสียเงิน เสียชื่อ เสียโอกาส บางคนเสียชีวิต บางคนเสียทั้งบริษัท แต่สิ่งที่แยกตำนานออกจากคนที่หายไปจากประวัติศาสตร์ ไม่ใช่จำนวนครั้งที่ล้ม แต่คือวิธีรับมือกับความพลาดนั้น เอดิสันพลาดเป็นพันครั้ง แต่ไม่หยุดทดลอง เทสลาคิดไกลจนโลกตามไม่ทัน เบลมั่นใจเกินไป ฟอร์ดดื้อกับความสำเร็จเดิม จ็อบส์ต้องโดนไล่ออกก่อนจะกลับมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม บางคนพลาดเพราะไม่กล้าฟัง บางคนพลาดเพราะฟังแต่ตัวเอง บางคนพลาดเพราะไม่กล้าฆ่างานที่เคยทำให้ตัวเองดัง และบางคนพลาดแบบตั้งใจดี แต่คิดไม่รอบ จนโลกต้องตามแก้ผลกระทบอีกหลายสิบปี ถ้ามีข้อคิดหนึ่งที่ผมอยากให้คุณเก็บกลับไป หลังจากฟังเรื่องทั้งหมดนี้ มันคือประโยคสั้นๆว่า ความพลาดไม่ได้ทำให้คุณธรรมดา แต่วิธีที่คุณรับมือกับมันต่างหาก ที่บอกว่าคุณจะไปต่อได้ไกลแค่ไหน นักประดิษฐ์ระดับโลกไม่ได้ฉลาดตลอดเวลา เขาแค่ไม่หยุดถาม ไม่หยุดลอง และไม่หยุดเรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเองทำพัง และถ้าวันนี้คุณกำลังทำงาน ทำโปรเจกต์ ทำธุรกิจ หรือใช้ชีวิต แล้วรู้สึกว่าทำไมมันพลาดอีกแล้ววะ อยากให้นึกถึงคนเหล่านี้ คนที่พลาดดัง พลาดใหญ่ พลาดต่อหน้าทั้งโลก แต่ยังกลายเป็นตำนานได้ เพราะบางทีสิ่งที่คุณเรียกว่าความล้มเหลว อาจจะเป็นแค่เวอร์ชั่นแรกที่ยังไม่เสร็จ ก่อนจะจากกันไป ผมอยากชวนคุณลองคอมเมนต์หน่อยว่า นักประดิษฐ์คนไหนหรือความพลาดเรื่องไหน ที่ฟังแล้วคุณอึ้งที่สุด หรือรู้สึกว่า เฮ้ย เราเคยพลาดแบบนี้เลย ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ เรื่องจริงที่เล่าแบบไม่เครียด ฟังเพลินแต่ได้มุมมองใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องผู้เฝ้าตำนาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้เรื่องราวเหล่านี้ได้ไปอยู่ในหูของคนอื่นด้วย คืนนี้ขอบคุณที่นั่งฟังกันมายาวๆ แล้วเจอกันใหม่ในตำนานถัดไป ตำนานที่อาจทำให้คุณมองความพลาดของตัวเองด้วยรอยยิ้มมากขึ้น